ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda Wave 110i นะครับ รถปีปลายปี 56 ครับ รถใช้มือเดียวเลยนะครับ ป้ายแดง เดิมๆเลยครับ นี่ครับสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้สตาร์ทมือ ภาษี65เลยดูชุดสีรอบคันก่อนครับ ชุดสีสวยนะ นี่ นี่ครับ ขายอยู่ 27,900 บาทครับผม นี่ครับ ดูหน้าเครื่องฮะเดี๋ยวให้ดูหน้าเครื่องเป็นไงครับ แห้งแก่ง เปิบ มีรอยตรงนี้นะครับ นี่ นิดนึง ตรงนี้นิดนึง แค่นั้นนะ2 จุด ศูนย์ตรงครับ ไม่มีปัญหากับการขับขี่ครับผม นี่ครับ สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอย2/2 หมู่ 1นะครับ ส่งได้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ เครื่องเย็นๆครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ ง่ายๆ นิ่มๆเลยครับ นี่ฮะ ควันไม่ไหลนะครับ เนี่ย รถดีครับ เนี่ยฮะ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ